บนเส้นทางแห่งชีวิตราชการมีผู้คนมากมายที่ได้เข้ามาและผ่านไป แต่มีบางคนที่ทิ้งไว้ซึ่งคุณค่า ความดีงาม และความทรงจำอันงดงาม ดร.ธี ภวังคนันท์ รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน บนเส้นทางทางการศึกษา ท่านได้สั่งสมองค์ความรู้และประสบการณ์จากหลากหลายสถาบัน เริ่มต้นที่ระดับปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ณ วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา เพื่อต่อยอดความเชี่ยวชาญ จึงได้ศึกษาต่อในระดับศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา ณ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในการทำความเข้าใจหลักการด้านการบริหารจัดการศึกษาอย่างลึกซึ้งด้วยความใฝ่รู้ในศาสตร์ที่หลากหลาย จึงได้ตัดสินใจเดินทางสู่ประเทศอินเดีย เพื่อศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชา Asian Indian and Asia Studies จาก Madras University ซึ่งเป็นการเปิดมุมมองใหม่ในการศึกษาประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมเอเชีย ด้วยบทสรุปของการแสวงหาความรู้ ท่านได้ศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษา ระดับครุศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาพุทธบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เพื่อบูรณาการความรู้ด้านการบริหารจัดการเข้ากับหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา อันเป็นการผสมผสานศาสตร์แห่งการบริหารเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน บนเส้นทางการทำงานของดร.ธี ภวังคนันท์ได้มีโอกาสปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งสำคัญที่หลากหลาย ซึ่งล้วนเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาไทยอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นจากนักพัฒนาการศึกษาที่จังหวัดชายแดนใต้ ก่อนจะก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือเด็กนักเรียน เพื่อดูแลและปกป้องเยาวชนที่เปราะบาง จากนั้นได้ก้าวเข้าสู่บทบาทผู้อำนวยการศูนย์ขับเคลื่อนนโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เพื่อความเป็นธรรมในสังคม ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญในการสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม และท่านได้ดำรงตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาการแนะแนว นักวิชาการศึกษาเชี่ยวชาญ ณ สำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา จากนั้นท่านได้รับตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ และได้รับเกียรติเป็นที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบเครือข่าย และการมีส่วนร่วม นักวิชาการศึกษาทรงคุณวุฒิ ณ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ต่อมาท่านได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ณ สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นตำแหน่งสำคัญในการกำกับดูแลและตรวจสอบการดำเนินงานของหน่วยงานต่างๆ ภายใต้กระทรวงศึกษาธิการ รวมถึงการได้รับมอบหมายให้รักษาราชการแทน รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อันเป็นการแสดงถึงความไว้วางใจในความสามารถ และท้ายที่สุดท่านได้ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ซึ่งเป็นบทบาทสำคัญในการบริหารและการกำหนดทิศทางการศึกษาขั้นพื้นฐานของประเทศ เพื่อสร้างอนาคตของการศึกษา ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน ดร.ธีร์ ภวังคนันท์ข้าราชการผู้มุ่งมั่นอดทนและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งการรับใช้แผ่นดินผู้ซึ่งฝากผลงานและคุณงามความดีไว้ตลอดระยะเวลาอันยาวนานแห่งการอุทิศตนเพื่อประเทศชาติในวันนี้แม้ภารกิจในหน้าที่ราชการจะสิ้นสุดลงแต่สิ่งที่ท่านได้ทำไว้จะยังคงอยู่ในใจของผู้คนมากมายและจะยังคงส่งต่อแรงบันดาลใจไปสู่รุ่นหลังอย่างไม่มีวันจางหาย